สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันใน BG รีวิวรองพื้นกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะเอารองพื้นนะครับตัวหนึ่งที่เป็นรองพื้นของศิลปินท่านหนึ่งนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับซึ่งเอาจริงแล้วคือก่อนหน้านี้เราเคยทำรองพื้นของศิลปินไปแล้วใช่ปะนั่นก็คือลิซ่าแบ็คพิงนะครับแต่ว่าอันนั้นนะคือเขาไม่ได้ทำรองพื้นเองคือเขาไม่ได้ทำแบรนด์เองอ่ะเป็นของ MAC Cosmetics ใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของเขาเองเลยนะครับทุกคนและศิลปินท่านนั้นนะครับก็คือ Selena โกเมสนั่นเองนะครับผม ก็จริงๆกันรู้จักกับเขาตั้งแต่ตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่ประมาณแบบม.ต้นอะไรอย่างนี้แล้วอะรู้จักเพลงแรกเนี่ยก็คือเพลง Who Say นะครับไม่รู้มีใครเคยฟังมีใครทันบ้างไหมอะที่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าใครดูนะครับแล้วก็รู้จักแล้วก็แบบว่าชอบแม่เซลของเรานะครับก็พิมพ์เข้ามาได้นะว่าแบบชอบเพลงไหนของแม่เซลที่สุดอะไรอย่างนี้ทีนี้อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับรองพื้นของแม่เซลนะครับที่เขาออกมาเนี่ยเขาออกมาภายใต้ชื่อของแบรนด์ที่ชื่อว่า Rare Beauty นั่นเองนะครับและรองพื้นที่เราจะเอามาพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะครับเราต้องมาทำความรู้จักน้องกันก่อนนะครับว่าน้องเขาเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างแรกนะครับน้องเขาเนี่ยมีชื่อว่า Rare Beauty ชื่อว่าอะไรวะลืมอ่ะเดี๋ยวนะ ลืมจดอะ Rare Beauty อะไรวะเขามีชื่อว่า Rare Beauty Liquid Touch Weightless Foundation นั่นเองนะฮะ ก็อยู่ในมือของเราเรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นอันที่กัดไป pre-order มานะครับผมเดี๋ยวแปะร้านเอาไว้ให้ไม่ได้แบบสปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ที่เอามาวันนี้เป็นเพราะว่าล่าสุดเหมือนแบบเขาบอกว่าทาง Sephora กำลังจะนำเข้ามาภายในปลายปีนี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นั่นแหละวันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันละกันนะครับผมต่อมานะครับในเรื่องของ finish เนาะตัวนี้เนี่ยเป็น finish matte นะครับ matte เลยแบบ matte เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของการปกปิดจะอยู่ที่ระดับ medium นะครับแล้วก็ในส่วนของสีนะครับถ้าเกิดว่าเอาทั้งหมดทั้งที่เขาออกมานะทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ประมาณ 48 เฉดสีด้วยกัน แต่ว่าตัวกัดเองเนี่ยใช้เบอร์ 230N นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ากัดทาไปแล้วแล้วมันดูคล้ำไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันเลือกสียากไงเข้าใจป้าการจะ pre-order มาแล้วแบบเรายังไม่เคยลองเล่นเขาไม่เคยลองสีเขาการสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตมันก็แบบมีความยากเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะดูเข้มกว่าผิวกันนิดนึงเนาะต่อมานะครับในเรื่องของราคาเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะคิดว่าพัน up แน่ๆ เพราะว่าตอนที่เรา pre มาเนี่ยมันก็พันกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าต่อให้เข้าไทยแล้วใน Sephora อะไรเงี้ยก็ยังพัน up อยู่ดีนะครับต่อมานะครับในเรื่องของเนื้อสัมผัสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นน้ำเลยนะครับแล้วก็มีความบางเบามากๆ อันนี้ชื่นชม เพราะว่ามันมีความแบบดีงามเวลาอยู่บนผิวแล้วมันสบายผิวมากจริงๆนะครับในส่วนของ packaging นะครับ packaging เนี่ยเขาจะมาเป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะครับซึ่งตัวเราไม่ค่อยชอบที่เป็นขวดพลาสติกสักเท่าไหร่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหักคะแนนเรื่องนี้ไปอันนึงแล้วแต่ที่ไม่ชอบยิ่งกว่านะครับแล้วก็อยากจะหักคะแนนมากๆเลยก็คือในเรื่องของตัว applicator ที่เขาแบบว่าต้องเขาเรียกนะตัวเอารองพื้นออกมาอะไรเงี้ยเขาทำมาเป็นแบบจิ้มจุ่มแบบเนี้ยเหมือนลิปจิ้มจุ่มอะซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย work ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเราก็ต้องเอามาปาดหลังมือหรือบางคนก็เอาไปปาดหน้าเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ เลอะได้ง่าย มีแบบว่าแบคทีเรียสะสมนั่นนี่นู่นได้ง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอมันเป็นจิ้มจุ่มนี้ปั๊บมันก็ต้องมีรูอย่างนี้ใช่ปะพอมันมีรูปั๊บแปลว่ามันก็อาจจะมีอากาศเข้าไปในนี้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าอากาศมันเข้าไปปั๊บเนี่ยมันอาจจะไปเปลี่ยนสีของรองพื้นที่อยู่ข้างใน แล้วก็เปลี่ยนคุณภาพ เปลี่ยน texture เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนู่นจนแบบมันอาจจะไม่เหมือนตอนแรกที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ค่อย work น่าจะทำเป็นแบบหัวปั๊มดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ นั่นแหละนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับในเรื่องของจุดเด่นของตัวนี้นะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจุดเด่นของเขานะครับก็คือความบางเบาที่แบบเนื้อมันมีความบางมาก แต่ว่าปกปิดดีมาก จริง ๆ มันจะไปคล้ายกับตัว Lancôme Teint Idole นะครับคล้ายๆกัน แต่ว่าอันเนี้ยจะมีความบางเบากว่านะฮะ แล้วก็ จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือว่าเป็นแบรนด์ของ Selena Gomez แค่นั้นเลย <laughs> แค่นั้นเลยจริงๆจ้ะแม่ <laughs> อ่ะโอเคใดๆก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทาที่หน้ากันดูดีกว่าเนาะว่ามันจะมีความแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยให้ทุกคนแบบว่าได้เห็นกันชัดๆไปเลยนั่นเองนะฮะ ก็จะทำการซูมเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น before นะครับ เดี๋ยวเรามาทากันเลย พักที่หลังมือนะครับ แล้วก็ warm เขาสักนิดหนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาทาที่หน้ากันเลยนะฮะ เนี่ยทุกคนเห็นป่าวว่ามันมีความบางมากจริงๆอะ ตอนนี้นะครับทุกคนก็ทาไป1 layer แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันมีความบางมาก มีความเบามาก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 เป็น texture ที่หาได้ยากมากในรองพื้นราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ในความรู้สึกเราเนี่ยรู้สึกว่าเขาปกปิดได้ดีอย่างที่บอกไปอ่ะคือมันให้ความแบบเกินกว่า medium อ่ะนี่ออกปะเดี๋ยวเรามาทาอีกข้างหนึ่งให้มันเท่ากันดีกว่าเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ทาทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น finish ประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนเห็นไหมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงกันดีกว่าว่าแบบเขาตรงตามคำเคลมของเขาไหมเนาะอย่างแรกนะครับก็คือ finish matte ใช่ปะตัวนี้ matte จริงนะครับแต่ว่าในความรู้สึกของกันเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนาะตัวนี้จะมีความ matte น้อยกว่า Lancôme Teint Idole ประมาณ 30-40% นะครับ มันจะยังมีความแบบเล่นแสงนั่นนี่นี่นู่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนเห็นเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปกปิดที่เขาบอกว่าเป็น medium ใช่ปะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า medium นะครับแต่ว่ากึ่งกึ่ง full มากกว่าจะแบบเกือบ full แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีสิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ layer เข้าไปอีกชั้นหนึ่งบางๆได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเนื้อเขาอะบางมากจริงๆมันก็เลยสามารถที่จะ layer ได้แบบคือมันเป็นจังหวะที่เรา layer ไปแล้วมันยังไม่ดูหนานึกออกปะก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคในจุดนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของสีนะครับกันว่าเขาทำสีออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคือถึงแม้ว่าอันเนี้ยมันจะดูแบบติดเหลืองไปนิดนึงเพราะว่าการเลือกสีผิดใช่ปะแต่การมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเอาเข้าไทยมาเนี่ยรับรองว่าสาวชาวไทยก็คือใช้ได้กันทุกคนแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อ๋อจะบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกับ Bobbi Brown อยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ matte ที่สุดของเขาอะเนื้อมันจะบางคือเนื้อมันจะเบามันมีความเป็นน้ำอย่างนั้นเลยแล้วก็มีความแห้งไวเหมือนกันด้วยนะครับตัวนี้มีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่ามันแห้งไวไปนิดนึงนะครับพอเวลาที่เราแบบว่าลงไปปั๊บอะมันเหมือนมันเซ็ตตัวนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วมันก็เกลี่ยไม่ค่อยไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแต่แค่มีความรู้สึกว่ามันแห้งเร็วไปนิดนึงจังหวะนี้นะครับเพื่อที่จะรอดูว่าเขาจะ drop หรือว่าไม่ drop อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับตามธรรมเนียมของเรากันเลยดีกว่าเนาะซึ่งเอาจริงแล้วคราวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะว่าในคลิปที่แล้วที่การรีวิวตัวของพี่พีชไปใช่ไหมรองพื้น Please Filter นะครับของพี่ Wonder Peach ไปเนี่ยก็การก็ทำกิจกรรมในนั้นเนาะเพราะว่ามีการแจกรองพื้นอะไรไปอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็มีคนคือการถามว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ออกจากบ้าน1ปีเลยอ่ะจะให้ทดสอบรองพื้นยังไงก็มีคนส่งกันเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีบางคนบอกว่าแบบว่าให้ renovate บ้านอะไรอย่างเงี้ยงงมากมีคนบอกว่าอยากให้กัสอะออกกำลังกายตามพี่เบเบ้อะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้แบบว่ามีเหงื่อเยอะมากจะได้ทดสอบการติดทนความกันน้ำกันเหงื่อนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมันก็น่าสนใจดีนะจริงๆก็มีคนแบบส่งเข้ามาค่อนข้างเยอะก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรก็สามารถที่จะส่งเข้ามาอีกได้นะฮะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขา drop ไหมนะครับผมตอนนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วเนาะเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่กัสสังเกตจากกระจกของกัสเนี่ยรู้สึกว่าเขามีอาการ drop ประมาณแบบประมาณนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ drop ไม่ drop อันนี้กัสว่าโดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ drop ขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความ drop ไม่ drop นะครับอ่ะคร่าวๆนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นถึง finish นั่นนี่นู่นแล้วก็เนื้อของรองพื้นรวมถึงแบบว่าเวลามันอยู่บนหน้าจริงๆเป็นยังไงแล้วใช่ไหมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันว่าถ้า เราใช้รองพื้นตัวนี้กี่ชั่วโมงนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงคุมมันได้ดีมากแค่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือจะสามารถเช็ดออกได้ง่ายแค่ไหนนั่นเองนะครับผมไปดูกันได้เลยครับตอนนี้นะครับทุกคนเป็นเวลาบ่าย 2นะครับเพิ่งจะแต่งหน้าเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็น finish look ของวันนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยรู้สึกว่าประทับใจเท่าไหร่นะอันนี้คือส่วนตัวของเรานะกับแสงธรรมชาตินะครับผมแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ก็ยังคงต้องดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เท่าที่รู้สึกก็คือว่าสีไม่ได้ drop ลงนะครับสีค่อนข้างที่จะโอเคแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสีคงที่ดีนะฮะแต่ว่าแค่ว่ากัสเนี่ยเลือกสีเข้มไปกว่าผิวนิดนึงอะไรเงี้ยติดแค่เรื่องนั้นเองนะครับผมยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราดู ต่อไปกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงในแสงต่างๆนะครับไปกันครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่ที่สยามนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรามีมาซื้อเสื้อนะครับไปทำงานก็เลยต้องมานะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับจะมาอัปเดตรองพื้นให้ดูนิดนึงนะครับนี่กันว่ากลางแดดเนี่ยผิวมันสวยดีนะทุกคนเห็นปะ เนาะ มันมีความแบบ มันไม่ได้แมทขนาดนั้นน่ะแต่ว่าหน้ายังไม่ได้มันนะแต่ว่ามันมีความรู้สึกที่มันก็กำลังโอเคเห็นปะมีความแบบเล่นแสงสะท้อนแสงนิดหน่อยอะตอนนี้แสบตามากร้อนมาก <laughs> โอเคไว้เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ6โมง6โมงกว่าๆได้แล้วนะครับก็กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับคือไม่อยากจะไปเดินให้มันแบบนานมากมายเพราะว่าก็กลัวโควิดเหมือนกันก็เลยแบบว่ารีบซื้อรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับตอนนี้รองพื้นนะฮะเป็นแบบนี้เลยทีเดียวเป็น finish matte แต่ความมันออกมาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็ไม่คุมมันนะครับควรที่จะใช้ primer ก่อนนะฮะหรือไม่ก็ซับหน้าระหว่างวันนั่นนี่นู่นกันไปนะครับแต่โดยหลักๆแล้วยังไม่มีการหลุดการลอกอะไรนะครับแล้วก็นั่นแหละโดยภาพรวมก็ถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับมีแค่น้ำมันจากความมันอะไรเงี้ยออกมาแค่นั้นเองนะครับผมใดๆก็แล้วแต่เราจะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะทดสอบกันต่อไปนะครับไปดูกันว่าวันนี้จะทดสอบได้กี่ชั่วโมงนะครับแต่ว่าก็อยู่ในบ้านนี่แหละไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 54 นาทีแล้วนะครับแล้วก็ไม่เห็นอันนี้อีกตามเคยนะฮะตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 54 นาทีก็คือเกือบ5 ทุ่มแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แต่งหน้ามาได้ประมาณ 9 ชั่วโมงได้แล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ได้เวลามาเช็คเรตติ้งแล้วนะครับว่าแต่ละอย่างบนใบหน้าของกัสเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะไปเช็คเรตติ้งกันมาดูกันใกล้ๆก่อนนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นบริเวณหน้าผากทุกอย่างยังอยู่ดีเป๊ะนะครับส่วนแก้มฝั่งนี้นะฮะก็ถือว่ายังอยู่ดีแบบปกตินะไม่ได้แบบว่ามีการหลุดการลอกอะไรไปแต่ว่ามีความมันขึ้นมานะครับส่วนด้านนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าจะแบบหลุดลอกหายไปตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะใดๆก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่ามาเช็คเรตติ้งกันดีกว่าว่าแต่ละด้านกันให้เขากี่คะแนนนะครับผม มาข้อแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการปกปิดเนาะตัวนี้ปกปิดได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยให้ไปที่5เต็ม5ถึงแม้ว่ามันจะเป็น medium อะแต่ว่ามันสามารถที่จะบิวได้ไงแค่แบบแตะแตะ layer เข้าไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังบิวได้แล้วก็ปกปิดมากขึ้นและที่สำคัญก็คือว่ามันไม่ได้ทำให้หน้าเราดูหนาขึ้นด้วยส่วนเรื่องของความคุมมันตัวอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าหน้ามันมากนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตไปแค่ประมาณแบบไม่กี่ชั่วโมงอะหน้าก็แบบเยิ้มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยให้ไปที่3เต็ม5นะครับผมส่วนเรื่องของการติดทนนะครับการให้ที่4เต็ม5นะครับเพราะว่ามันไม่ได้หลุดลอกจนน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เรื่องของความชุ่มชื้นนะครับการให้ที่2เต็ม5นะครับอันนี้ถือว่าน้อยมากเลยเนาะเพราะว่ามันแห้งอ่ะอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยว่ามันแห้งมากๆนะครับต้องบำรุงให้ดีมากๆถึงจะแบบใช้ตัวนี้แล้ว happy อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ในเรื่องของ packaging นะครับก็ให้ไปที่2เต็ม5เหมือนกันส่วนในเรื่องของความสบายผิวนะครับความสบายผิวการให้ไปที่4เต็ม5นะครับเพราะว่าก็ด้วยความที่ว่าเขาเบามากแล้วเนื้อมันมีความแบบ เป็นน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความหนักบนใบหน้าเลยแล้วก็ไม่มีการแบบคันคือมันก็มีอาการคันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้เยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องของการเกลี่ยง่ายนะครับการให้ไปที่3เต็ม5นะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าเนื้อเขาจะบางก็จริงถึงแม้ว่ามันจะแบบหลายๆอย่างมันโอเคก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีความเกลี่ยยากอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนในเรื่องของสีนะครับอันนี้ก็ให้เขาไปเยอะมากทุกคนก็คือให้ไป5เต็ม5เลยนะครับเพราะว่าเรื่องสีเขาทำออกมาได้ดีมากเนื่องจากว่าอย่างแรกเลยนะคือสีไม่ drop เรื่องของสีที่เป็น undertone เหลืองอย่างเงี้ยที่กัดใช้อยู่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับผิวของคนเอเชียได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาในไทยแล้วเนี่ยเชื่อว่าสาวชาวไทยจะไม่มีปัญหากับตัวนี้แน่นอนในเรื่องของสีนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการทำความสะอาดนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็ใช้แบบเดิมเลยก็คือBioderma นะครับแล้วก็ในส่วนของ New Formula นะครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เช็ดหน้าคลีนหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราใช้สำลีนะครับในการที่เช็ดไปทั้งหมดเนี่ย7แผ่นด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยก็เลยต้องให้ไปที่3คะแนนเต็ม5นั่นเองนะครับผมสำหรับในส่วนของรองพื้นของ Selena Gomez ตัวนี้นะโดยความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นที่งงๆเพราะว่าเป็นรองพื้นที่ matte แต่ดันไม่คุมมันและเป็นรองพื้นที่ทำเหมือนทำออกมาเพื่อคนหน้ามันแต่คนหน้ามันใช้แล้วมันดันแห้งอ่ะมันแห้งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยงงแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่ก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะชอบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข้าไทยเมื่อไหร่ก็ลองไปเล่นๆที่ Sephora ก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็น่าจะรอสักประมาณแบบช่วงๆปลายปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะรอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับใดๆก็แล้วแต่นะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง BusGoBogus ด้วยไว้เจอกันใหม่ใน BG รีวิวรองพื้น EP หน้านะครับสำหรับ <laughs> พูดอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย